จากหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินนะพฤษภกันมังกรน้ำกรกฎมีนพิจิกนะธาตุน้ำมาเยอะนะแล้วก็ ลมเมถุนตุลกุมนะแต่ไม่มีธาตุไฟนะแล้วก็ เด่นๆขึ้นมานะมีเป็นวัน พฤหัสนะ Wheel of Fortune มีวันพุธด้วยนะก็คือ Magician นะแล้วก็ เด่นๆมีราศีเมถุนนะ ขาด ไฟนะไม่มีเมษสิงห์ธนูนะแล้วก็เด่นเมถุนกับวันพุธกับพฤหัสนะจากหน้าไพ่นะก็เป็นโชคชะตานะน่าจะนะในตอนนี้ เลิกกันไปแล้วหรือยังนะ5ถ้วยนะเสียดายล้มลงนะก็น่าจะเหมือนมีประเด็นนะน่าจะเป็นคนเก่าๆนะ Wheel of Fortune นะก็เป็นไพ่คู่นะโชคชะตานะก็ เมถุนนะ The Lover นะก็เป็นความรักประเภทหนึ่งนะเป็นรักทางเลือกก็ได้นะคุณ วนให้มาเจอเขานะก็มีความ นะได้ กลับมาคืนดีหรือเปล่านะในอดีตอาจจะเคยผิดหวังมาก่อนนะกับคนนี้หรือเปล่านะหรืออาจจะเคยผิดหวังกับคนอื่นมาก่อนนะแล้วโชคชะตาก็พัดมานะให้คุณได้มา พบคนใหม่นะรักใหม่ได้นะแต่กับคนนี้นะก็ไม่ง่ายนะ10ดาบนะอาจจะมีประเด็น ด้วยนะหรือว่า เคยนะเลิกกันไปหรือเปล่านะก็ต้องมาดูนะว่าเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ หนักไปทางคนเก่านะสงสัยจะเป็นคนเก่ามากกว่านะเนี่ย10ดาบก็คือจบเรียบร้อยแล้วนะพังจบได้สวยนะ2ถ้วยก็คือ นะนึกถึง นะคนรักหรือคุณก็ได้นะเขาก็ยังรู้สึกอยู่นะแต่ว่าเยอะนะ8ดาบนะยังหาทางออกไม่ได้นะปิดกั้นบล็อกหรือว่ามีประเด็นนะเขาหาทางออกไม่ได้นะจบไปแล้วนะ10ดาบ10กับ8นะเหลือ2ดาบยังลังเลอยู่นะ ไม่สามารถตัดสินใจได้นะมืด8ด้านนะแล้วก็ อยากที่จะนะ เหมือนในอดีตหรือเปล่านะก็ มีความรักอยู่นะแต่มันจบพังไปแล้วนะก็เป็นโชคชะตานะอาจจะถึงเวลาที่ต้องมีการ เปลี่ยนแปลงก็ได้นะมันก็เลยต้องล้มลงไปนะก็อาจจะไปเจอรักทางเลือกใหม่ๆก็ได้นะหรือมีการรักซ้อนมือที่3ก็ได้นะมันก็ไม่ถึงกับซ้อนมากนะแต่เป็น The Lover คือมีทางเลือกใหม่ๆเข้ามาให้คุณนะถ้าเกิดว่าเคยผิดหวังโชคชะตาก็จะพัดมาให้เกิดความรักให้เจอนะแต่ถ้าเป็นคนที่จบกันไปนะก็จบไปแล้วนะก็ยังแก้ไขอะไรไม่ได้นะในตอนนี้มืดแปดด้านอยู่นะ3ถ้วยนะกับ9นะ3กับ9ลบกันก็เป็น6ถ้วยนะ6ถ้วยเนี่ยก็เป็นคนเก่านะที่เขายังคงนึกถึงอยู่นะน่าจะคิดที่จะการที่จะกลับไปคืนดีอยู่นะยังคิดที่จะไปต่อนะใบนี้เป็น7เหรียญนะก็ ลงทุนอยู่นะแต่ตอนนี้ก็เหมือนนะเขาก็อยู่คนเดียวก็มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่นะก็อยู่ได้นะ9ถ้วย ก็ยังนึกอยู่นะว่าสักวันน่าจะได้กลับมาคืนดีนะหรือว่าตอนนี้เขาอาจจะดูใครอยู่หรือเปล่านะเป็นบุคคลที่3นะเป็น เพื่อนนะเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อนะเป็น friend zone ได้นะแล้วก็เจ็ดเหรียญนะอาจจะกำลังดูพัฒนากันอยู่ก็ได้นะเป็นไปได้สองแบบนะถ้าไม่ใช่คิดจะคืนดีกับคนเก่ายังไปต่อก็คืออาจจะนะมีลักษณะของ friend zone เข้ามานะแล้วก็กำลังดูดูกันอยู่นะหรือคุณหรือเปล่านะที่เขาคิดว่าไปต่อได้ แต่ว่าจะเป็นลักษณะของ friend zone ก่อนนะถ้าเคยจบไปก็กลับมาเป็นสามถ้วยก่อนนะ แล้วถึงจะดูนะว่าไปกลับมาเหมือนเดิมได้ไหมนะคือถ้ากลับมาแรกๆอาจจะยังไม่ได้เป็นคู่เลยนะอาจจะยังไม่ได้กลับไปเหมือนเดิมสักทีเดียวนะ Magician นะกำลังคิดแผนอยู่เลยนะคนนี้เจ้าเล่ห์นะแล้วก็วางแผนอยู่นะหรือว่ายังไม่ได้ละความพยายามนะ Magician เป็นไพ่คนเจ้าชู้ด้วยก็ได้นะ Knight of Cups นะเขาก็ไม่ได้แค่คุณคนเดียวนะเนี่ย Knight of Cups ก็เป็นลักษณะของคนที่ไปเรื่อยๆนะก็คุยจีบดักอยู่นะถ้าไม่ใช่คุณนะตอนนี้เขาอาจจะมีไปขายขนมจีบหรือว่ามีการไปหยอดหยอดคุยคนอื่นอยู่เหมือนกันนะก็มีผู้หญิงหลงกลอยู่นะมีหนึ่งคนหรือใครสักคนที่ตอนนี้รู้สึกดีกับเขานะหนึ่งถ้วยหรืออาจจะเป็นเขาคิดที่จะกลับมาง้อขอโทษนะกับคนเก่าๆก็ได้นะเพื่อที่จะมาเริ่มใหม่นะหนึ่งถ้วยนั่นเองนะเพราะว่าวางแผนอยู่นะก็รวมๆก็เป็นประมาณนี้